สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดู เครื่องเสียง Pioneer นะครับ อาการก็คือ เปิดไม่ติดฮะบางครั้งก็ติดสักพักก็ดับนะครับผม ก็จะสังเกตว่าไฟ standby ยังแดงอยู่นะฮะ โอเคเราจะมาซ่อมลองดูครับผม ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นสภาพด้านในของตัวเครื่องนะฮะ ฝุ่นเคลอะมากนะครับ ต้องทำการคลีนซะหน่อย ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ชุดจ่ายไฟจะเป็นหม้อแปลง ส่วนชุดขยายนะฮะ อันนี้ก็ภาครับ Input นะฮะ และตรงนี้ ก็จะเป็นชุด Line out นะลำโพง ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ย ชุดนี้จะเป็นชุด จ่ายไฟนะครับผม IC Regulate ต่างๆฮะเพื่อมาเลี้ยงบอร์ด control นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองซ่อมดูครับผมว่าจะฟื้นหรือเปล่านะฮะ ครับตอนนี้ก็มาดู Pioneer ต่อนะฮะ ตอนนี้ ผมก็รื้อบอร์ดมาซะเยอะแยะเลยฮะ ก็ไล่เช็คจุดเสีย คือตัวนี้เช็ค เสียเนี่ยเจอหลายตัวเลยนะฮะ หลายบอร์ดเลย เนื่องจากอุปกรณ์ใช้งานมานานนะครับ C จะเริ่มเสื่อมแล้วก็ คายน้ำยาออกมาทำให้ปริ้น เกิดการชำรุดเสียหายนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นนี้ ก็ได้ต่อวายสายใหม่นะครับ แล้วก็ IC แบบ Double Layer นะฮะ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมของเขาจะตัวขนาดเล็กแค่นี้เองนะฮะ เห็นไหมจะเกิด เหมือนเป็นออกไซด์นะฮะ เนื่องจากน้ำยา เนื่องจากตัว capacitor นี่เสื่อมสภาพนะเกิดออกไซด์ออกมา ก็จัดการเปลี่ยนไป โอเค มาประกอบกันดูครับผม ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ ต่อนะฮะตอนนี้ผมก็ ประกอบบอร์ดเข้าอย่างเดิมนะฮะเรียบร้อยนะครับผม ทุกจุด เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา test เครื่องกันดูนะฮะ ผม ไฟแดงติดไหม สถานะ standby รอคำสั่งแล้วนะครับ ลองกดปุ่มนี้สิ มีเสียงรีเลย์แบ็กแล้ว ปกติประมาณ เนี่ยไม่เกิน 5 วิครับผม ก็จะขึ้นคำสั่ง power off นะฮะเหมือนเครื่องมีปัญหา ทีนี้เราจัดการแล้วเรียบร้อยนะฮะ ได้นะครับผมได้ปกติแล้ว เปลี่ยนเป็นโหมดวิทยุสิ
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อคนมันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่อยู่ดีไม่ต้องทูสีให้ชีวิตเสียเวลา
ของเขาจะมี ช่องละเอียด นะครับ ช่องการปรับ เยอะแยะนะครับผม ทั้งเบส treble นะฮะ loudness
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดี
ATT นะฮะไม่รู้เสียง
กลัวเขาเสียใจปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก
โอเคนะครับผมอาการนี้ เดี๋ยวมาลองประกอบขึ้นกันก่อนนะฮะ
จะเดินทาง
โอเคนะครับท่านใดสนใจส่งซ่อมกับเรานะครับผม โอเคนะครับท่านใดสนใจซ่อมกับทีมงาน เทพออโต้โมดิฟายนะครับผม ร้านเทพออโต้โมดิฟายตั้งอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับผม ช่องทางติดต่อก็มีทั้ง โทรเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะฮะแล้วก็ช่องทางการติดตามทาง เฟสบุ๊ค ก็มีนะครับผม สะดวกช่องทางไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะ อยู่ไกลแค่ไหนคุณก็ส่งมาได้ครับผมไม่ต้องวิ่งรถมานะฮะ อันนี้ลูกค้าก็ส่งผ่าน ขนส่งเอกชนนะฮะ ก็จะถูกกว่าไปรษณีย์หน่อยนะครับผม แล้วของก็ถึงเร็วนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ